ที่ทุกท่านเห็นอยู่ในมือในเวลานี้ก็เป็น รูปหล่อโบราณนะครับผม ท่านพ่อคล้ายหรือหลวงพ่อคล้ายแห่งวัดสวนขันนะครับผมเป็น รูปหล่อที่ผมได้มานานแล้วนะครับผม ดูจากสนิมเขียวที่ขึ้นก็ได้นะฮะ ดีนะครับผม ก็เป็นรูปหล่อนะครับเดี๋ยวจะซูมให้ชัดๆนะครับ นะครับผมด้านฐานจะมี เขาเรียกว่าโค้ดนะครับผม โค้ดอยู่ด้านฐานแล้วก็เป็นงานตะไบเก่าๆนะส่วนว่าเนื้อหาของพระก็ ผิวตึ้งนะครับผมตามแบบรูปหล่อนะครับ องค์นี้นี่ สวยงามตามท้องเรื่อง องค์นี้จะว่าแท้หรือเก๊เราจะไม่พูดถึงกันนะครับเราหยิบมาให้ดูกันนะครับแต่ว่ามีโค้ดนะดูโค้ดนะฮะ โค้ด ตรงก้นนะฮะ นี่ ดาโลมด้วย นะครับก็ประมาณนี้ก็หยิบมาให้ชมกันยามดึก เพื่อใครยังไม่นอนนะครับผมกับรูปหล่อท่านพ่อคล้ายนะครับผม เก่าๆเดิมๆนะครับองค์นี้